สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันพฤหัสจ้า ฝนตกเบิดคืนครับในไต้หวันครับพี่น้อง หน้าฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตก โอ้ย ตกฟ้าฮ้องแฮงมากครับเมื่อคืนนี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง ฝนตกดีครับปีนี้ โอ้ ตกดีแฮงครับผม ตื่นมาตีห้าครึ่งพี่น้อง มาให้พี่น้องชมบรรยากาศฝนตก ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ <laughs> ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายใจครับผม อืม เบิ่งพี่น้อง ฝนตกแบบนี้อะ เป็นบ้านเฮาก็หาปลาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม บรรยากาศ บรรยากาศดีครับผม ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำ ทำงานก็สบายพี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดงานก็สบายใจ เวลาฝนตกลงมา อืม เบิ่งพี่น้อง ตกแฮงกระเด็นเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ต้องถอยรถออกก่อน อืม เอาประตูลงหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง ตกแรงมาก <laughs> ฝนตกแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย แบบ โอ้ ตกหมดคืนครับผม ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลยครับผม อืม ผู้ใดอยู่ไอ้ ผู้ใดอยู่ไกลก็สิไอ้ มา มา มายากจักหน่อย ใช้ ใช้มอไซค์พี่น้องเอ้ย ก็สิมายากจักหน่อยหนึ่งนั่นล่ะครับ อืม นี่ครับ มาเป็นกำลังใจให้ มื้อนี้ มื้อนี้มาเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดงานเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดงานครับผม ผู้ใดไอ้ไปเฮ็ดงานไกลๆแล้วก็ฝนตกฟ้าร้องบ่มีรถยนต์บ่มีอิหยังก็ระวังอันตรายครับผม มาก็ขับรถมอไซค์ไปเฮ็ดงานก็ขับช้าๆพี่น้อง หรือว่าให้ฝนหยุดก่อนไปเฮ็ดงานสายก็บอกเถ้าแก่เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าฝนมันตกแรงเนาะ คันผู้ใดบ่มีรถใหญ่ก็ต้องอาศัยให้ฝนหยุด หรือว่าก็ไปสายๆเอาพี่น้อง นี่ล่ะครับความลำบากตอนฝนตกไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหยัง อืม สำหรับผมก็เดินกางร่มขึ้นไปหน่อยเดียวก็ฮอดแล้วครับผม อันนี้ก็สิเป็นโรงหนึ่ง เป็นโรงหนึ่ง เอ่อ ซุมอินโด อินโดเฮ็ดครับผมก็ไปคราวเดียวก็ฮอดแล้วบ่พอเปียก แต่ของผมอะต้องกางร่มเดินขึ้นไป นี่แหละครับ มาให้กำลังใจคนเฮ็ดงานครับผม ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ อยู่นอกหรือว่าอยู่ไกลบ้าน ก็ขอให้กำลังใจด้วยครับผม เวลาฝนตกฟ้าร้องก็อดสู้ทนทนเอาครับ อืม ผู้ใดอยู่ไกลจากโรงงานก็เป็นกำลังใจให้ใส่ชุดกันฝนใส่หยังไปเฮ็ดงาน หน้าฝนสิลำบากจักหน่อยหนึ่งล่ะครับผม อืม จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ มื้อนี้มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องแบบ คักๆเลยครับผมบ่มีอิหยังมากมายมื้อนี้มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องตอนเช้าๆครับผมอืมเพราะว่าฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำอยู่แล้วแต่ว่าการไปทำงานเดินการเดินทางมันจะลำบากนะครับเนาะ อืม การเดินทางมันจะลำบากก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง สุผู้สุคนครับผม เช้านี้มาเป็นกำลังใจให้ครับ อืมเป็นกำลังใจให้ทั้งคนอยู่บ้านทั้งคนอยู่ อ่าไกลบ้านนะครับผมอืมเป็นกำลังใจให้จ้า วันนี้มาส่งกำลังใจให้ตอนเช้าๆเลยครับผมมาเป็นกำลังใจให้ตอนเช้าๆเลยจ้า อืม โอเคจ้าพี่น้อง ขอตัวไปเตรียมพร้อมทำงานนะครับผมแต่งตัวเราค่อยว่ากันจ้า